สวัสดีฮะเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับไอ้ฝ้าย Channel ฮะเพื่อนๆ และนี่เลยฮะเพื่อนๆ มาดูกันตรงนี้เลยฮะ เพื่อนๆ มานี่ฮะ
ฮะ
อันนี้เรียกว่าอะไรฮะเพื่อนๆ
ก็หญ้าไง
ไม่ใช่ฮะเพื่อนๆ มันคือไก่เพื่อนๆ
ไก่อะไร
ตอนเด็กๆเคยเล่นไหมฮะเพื่อน
ไม่เคยอะไก่อะไร
ๆ นี่ฮะเพื่อนๆ
มันหญ้าเนี่ย
ไก่ฮะเพื่อนๆ เอาอันนี้มาเพื่อนๆ อ่ะนั่งตรงนู้นค่ะเพื่อนๆ โอ้โห จับแน่นๆดิเพื่อนๆ โอ้โห ทั้งคู่เลยเพื่อนๆ ใครเคยเล่นลองคอมเมนต์มาหน่อยเพื่อนๆ ไม่เคยเล่นใช่ไหมเพื่อนๆ
เคยดิเออ
ใครรู้จักใครเรียกอะไรคอมเมนต์มาหน่อยเพื่อนๆ คลิปนี้ฝ้ายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆ สวัสดีฮะ